โอเคครับผมตอนนี้กลับมาอยู่ช่อง Talin กันอีกแล้วนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Linerangers นะกับID 4ผมนะ ก็วันนี้ผมก็จะมาแนะนำอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนทำ P100 นะ เพราะว่าคนทำ P100 ส่วนใหญ่ก็จะทำเป็นแค่เวลเล็กๆน้อยๆนะครับแบบไม่เวลตันนะผมก็ทำเวลตันนะครับ ผมก็จะมาแชร์ว่ามันดียังไงนะครับ ก็ถ้าสมมุติเราทำตัวเล็กนะครับมันก็จะตีป้อมยากนะแต่ถ้าเป็นตัวแบบ max แบบนี้นะก็จะตีป้อมแรงนะครับโดยเฉพาะตัวไอ้นี้มันมีธาตุมืดนะครับทำให้ตีแรงนะผมก็แนะนำว่าให้ทำนะสำหรับตัว P100 ที่แนะนำนะครับก็ทำตัวนี้ก่อนแล้วก็ตัวนี้ก่อนนะเพราะมันตี ค่อนข้างเร็วนะครับแล้วก็ประหยัดขนนกกว่านะ แล้วก็ทีนี้เราได้ P100 ทีมใหญ่แล้วไอ้ตัวพวกนี้ก็จะโดน drop ค่าไปนะครับทำให้ ก่อนที่จะมีทีมใหญ่นะครับเราก็มีทีมพวกนี้มาแบกช่วงต้นเกมนะเพราะมันตีค่อนข้างแรงนะครับสำหรับด่านที่เป็นแบบด่านฟาร์ม อะไรพวกนี้นะเห็นไหมมันตีค่อนข้างแรงเลยนะ ก็ถามว่ามันยืนไหวไหมผมก็ว่ามันก็ยืนไหวนะถ้าเราใส่เคดีมันนะครับ เพราะว่าตัวมัน ก็เหมือนกับตัวอื่นนะครับยิ่ง max มันก็ยิ่งปล่อยตัวเร็วใช่ไหม เห็นไหมมันถึงมันจะดูตีไม่ค่อยเข้านะครับแต่ถ้าปล่อยไม้เรื่อยมันก็ตีเข้าเห็นไหมผมก็ใช้ฟาร์มไม้เรื่อยนะครับแต่จริงๆก็รอให้ฟาร์มแร่ให้รอมาเพื่อปล่อยตัวหลักนะครับที่เป็นตัว P100 เป็นตัวหลักนะ ก็ถามว่าใช้มาผมจะปั้นมาคุ้มไหมก็ถามก็คุ้มนะครับเพราะว่ามันก็ใช้ในการตีบอส ในด่านเอาไว้ฟาร์มแบบหินลูกแก้วได้เหมือนกันนะ ถึงอาจจะช้าหน่อยแต่ก็ถือว่าได้นะครับ ก็จริงๆแล้วถ้าทำนะครับก็ให้ทำเป็นตัวมูลไออวกาศด้วยนะครับไว้ทีม B นะส่วนทีม A ก็ใช้ตัวหลักหนึ่งตัวนะถ้าสำหรับคนสร้าง ID ใหม่นะแต่ผมก็แนะนำว่า ทำมาก็คุ้มนะแล้วก็ตัว P100 ที่ผมแนะนำนะครับที่ทำนะแล้วมันคุ้มนะครับก็อีกตัวนึงก็คือเป็นตัว เลมอนนะ ขี่เลมอนนะครับเพราะมันมีบัฟอมตะนะครับถ้าคนไม่มีมิกุนะ เพราะมิกุเป็นตัวเก่ากับมายานะครับที่เป็นตัว ตัวแจกตัวเก่านะตัวนี้นะครับก็สามารถทำได้นะ มันอยู่ด่าน สูงๆหน่อยนะแต่มันทีมผมก็ตีไหวนะครับ อยู่ด่านไหนนะอยู่ด่านนี้ด่านนี้นะครับทีมผมตีไหวนะทีม P100 ผมตีไหวนะครับสมมติผมตีดูสักครั้งนึงแล้วกันไม่ต้องตีเยอะ ก็เอาตัวพวกนี้มาตีมันก็ตีไหวนะครับสำหรับผมนะว่ามันถึงจะช้าหน่อยแต่ก็ตีไหวนะครับว่ามันก็เป็นตัวละครที่ เคยใช้ในผ่านด่านพวกนี้มาก่อนนะมันเป็นตัวเก่านะครับ บอสมันก็เป็นบอสเก่านะเลยอาจจะมานี่หน่อย แล้วถ้าถามว่าตีไหวไหมก็เลือดมันตีเข้าทีละนิดนิดหน่อยๆนะครับแต่ก็ตีเข้านะทำให้เราสามารถ ยื้อเวลาให้ปล่อยตัวหลักได้นะครับ แต่ตัวพี่พระเอก รอบนี้นี่ค่อนข้างเก่งเลยนะสำหรับผมนะว่ามันยิงแรงมากเห็นไหม แรงมากนะครับ ทำให้ผมก็ปั้น แล้วก็ผมก็ทำ P100 ทุกไอดีเลยนะที่เป็นโคโลโบนะครับมันค่อนข้างที่จะดีนะในการเอามา ใช้ฟาร์มนะครับ คลิปนี้ก็จะไม่ค่อยมีแก่นสารเท่าไหร่นะเพราะว่าผมก็เพิ่งกลับมาทำคลิปนะครับเพราะว่ามัน ไม่ลงคลิปหลายวันนะ ทำให้ผมลืมอะไรหลายๆอย่างไป แล้วก็ไอดีนี้ผมก็ใช้ รูบี้เปิดหาไปเยอะเลยนะครับ ผมยอมรับว่ารอบนี้ผมเปิด ดูใช้เกียร์ใช้รูบี้เปิดเกียร์ค่อนข้างเยอะนะซึ่งมันไม่ได้เลยนะครับ7 ครั้งนี่ก็คือ เกือบ พันกูบี้นะพันกูบี้ไปแล้ว1,200เกือบอันนี้นะผมก็ได้แต่อะไรไม่รู้มานะครับ ผมจำไม่ผิดผมได้อะไรมาวะไม่ได้อะไรนี่หว่ารอบนี้ ก็สึกเฟลไว้หน่อยนะแต่ ก็เก็บใหม่นะครับแป๊บเดียวก็ได้นะ แล้วก็ไอดีนี้จบขึ้นจบเพชร3ได้แล้วครับหลังจากเล่นมาถ้าจำไม่ผิดประมาณ3 เดือนมั้ง3-4 เดือน ผมดูก่อน ผมเล่นรอบผมเล่นไอดีนี้ตอนโคโลโบดิจิมอนมัน ก็ผมเริ่มเล่นตอนประมาณเดือน ถ้าจำไม่ผิด 3-4 เดือนที่แล้วนะหรือประมาณหรืออาจจะตีไป5 เดือนก็ได้นะเดือนหนึ่งตีเป็นเดือน1 เดือนแล้วกันนะ2 3 4ใช่ประมาณ4 เดือนนะครับเล่นประมาณ4 เดือนนะครับ ก็ถ้าคลิปตัดไปเมื่อกี้ก็เพราะว่าตัวอัดผมมันดับเองนะ ก็ผมก็ขึ้นเพชร3ได้แล้วนะครับไอดีนี้นะค่อนข้างที่จะเร็วนะวิธีการขึ้นผมก็ ใช้ตัวบินตีเอานะมันค่อนข้างที่จะหาตัวบี้ได้ไวนะทีนี้ผมตีเลยนะ แล้วก็ดาวินชีมาก๊อปตัวยืนช่วยนะครับทำให้เราก็จะมีโอกาส ไต่ลีกได้ดีขึ้นนะแล้วก็ตัว buff วิ่งมา buff ให้ ไอมูนเนี่ยมันวิ่งมาอยู่หน้าบ้านนะครับหน้าบ้านฝั่งตรงข้ามนะเพราะไอมูนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ยืนได้ดีนะถึงมันจะไม่ใช่สายพลังนะครับแต่มันก็มี barrier สมบูรณ์แบบนะ เดี๋ยวผมก็จะคัดทีมตีไปเรื่อยนะครับ เพราะว่าที่ผมใช้ตัวบินนี่ตัวอะไรตีป้อมผมเอาไมกี้ตีป้อม เพราะว่าผมก็คัดทีมตีนะครับหาตัวทีมที่มีตัวกันบินนะทำให้ผมก็ตีได้ง่ายนะขึ้นเพชร3นี้ได้นี่ก็คือว่าผม รู้สึกว่าทีมผมก็พัฒนาขึ้นเยอะเลยนะถึงตัวมันจะไม่ค่อยเก่งนะครับแต่ ถ้าเราเนี่ยโอ้ตีทีเราแตกเลยถ้าเราวางแผนดีๆแล้วก็ขึ้นลีกสูงๆได้นะครับ นี่ชนะนะ ก็ผมว่าจะเก็บรูบี้นะแต่เรือนนี้มันเกียร์ค่อนข้างดีนะครับผมก็เลยเปิดไปนะ แล้วก็เปิดไปค่อนข้างเยอะเลยซึ่งมันก็เกลือนะครับทำให้ผมก็มีเศร้านิดหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เปิดไม่ได้ก็แค่เล่นไปเรื่อยๆนะ ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปมาแชร์ทริคเล็กๆน้อยๆนะ หรือไม่ก็เป็นคลิปอัปเดต ID เฉยๆนะ แล้วก็วิธีหาเกียร์ดีๆนะครับผมก็เคยทำไปแล้วนะแต่ก็ เข้ากิลด์ดีๆนะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะมาโปรโมทกิลด์ด้วยนะกันนะครับเป็นกิลด์คล้ายๆเป็นกิลด์ผมนั่นแหละว่าผมก็ดูแลซะเยอะเลยนะ ก็กิลด์นี้นะครับเป็นกิลด์ Holiday Z นะครับก็รับ สาขา1ก็ max 10 ตัวขึ้นนะสาขา2ก็ max 5เอ้ย max 1ตัวแล้วเข้าได้เลยนะครับตอนนี้ใกล้ใกล้เต็มแล้วนะ สาขา2ก็เข้ามาได้นะครับ ก็เวลบอสกิลก็เวล80ทุกอาทิตย์เลยนะ80 85นะครับ สามารถเข้ามาจอยกันได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็มาเหมือนอัปเดต ID ไปในตัวนะทำให้ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรต่อละ เพราะว่าผมก็ไม่ลงคลิปมาหลายวันนะก็ไม่อยากให้ช่องร้างนะครับ ไว้ผมมีทริคอะไรมาสอนอีกผมก็จะมาสอนอีกนะครับเพราะตอนนี้ผมก็หมดคอนเทนต์แล้วเหมือนกันไอซีรีส์ไต่หอนี่ก็เริ่มอัดยากเรื่อยๆนะครับเพราะบอสมันยิ่งสูงแล้ว มันไม่เป็นต่างดั่งใจนะครับก็อาจจะพักไปก่อนนะ ก็คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ มีคอนเทนต์อะไรที่อยากแนะนำก็แนะนำได้นะครับเจอกันใหม่ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ